สวัสดีครับวันนี้เราก็จะพาไป เพาะ ปลูกพริกกันนะครับ ซึ่งพริกนี่มีประโยชน์หลายอย่างก่อนที่จะไปปลูกพริกนะครับ เราไปดูประโยชน์จากพริกกันครับเรามาถามสิริครับ สิริครับ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าพริก มันมีประโยชน์ยังไงครับ
พริกชื่อวิทยาศาสตร์ Capsicum frutescens L. พริกภาษาอังกฤษ chili chili pepper แต่ถ้าเป็นพริกขนาดใหญ่ๆที่มีรสอ่อนๆเราจะเรียกว่า bell pepper pepper ปาปริก้า แคปซิคัมเป็นต้นโดยมีถิ่นกำเนิดมาจากทวีปอเมริกาใต้ มีการนำเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นแล้ว ความเผ็ดของพริกมาจากสารชื่อแคปไซซิน สารแคปไซซินช่วยให้เกิดอาการตื่นตัวของร่างกาย ซึ่งจะมีอยู่มากในบริเวณเยื่อแกนกลางสีขาว คือส่วนเผ็ดมากที่สุด ส่วนเปลือกและเมล็ดนั้นจะมีสารนี้น้อย ซึ่งคนทั่วไปมักเข้าใจผิดว่าส่วนเมล็ดและเปลือกคือส่วนที่เผ็ดที่สุด และสารชนิดนี้จะทนทานต่อความร้อนและความเย็นอย่างมาก แม้จะนำมาต้มให้สุกหรือแช่แข็งก็ไม่ได้ทำให้สูญเสียความเผ็ดไปแต่อย่างใดหน่วยวัดความเผ็ดเดิมคือสโควิล สโควิล เป็นคำที่ตั้งขึ้นตามชื่อผู้คิดค้นวิธีการวัดระดับ ซึ่งหากต้องการลดความเผ็ดร้อนของพริกคุณควรรับประทานอาหารที่มีไขมันหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์มากกว่าที่จะดื่มน้ำ เพราะการดื่มน้ำจะมีผลเพียงแค่ช่วยให้บรรเทาอาการแสบร้อนได้เท่านั้น แต่ความเผ็ดยังคงอยู่ สำหรับผู้ที่เป็นโรคกระเพาะอาหาร ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานพริกเพราะอาจจะทำให้กรดไปกัดแผลในกระเพาะอาหารได้ และสำหรับเด็กและผู้สูงอายุที่มักจะสำลักง่ายก็ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานเช่นกัน และควรจะระวังพริกป่นตามร้านอาหาร พริกซองที่อาจจะมีสารอะฟลาท็อกซินปนอยู่ ซึ่งเป็นสารพิษที่เกิดจากเชื้อรา หากร่างกายได้รับอย่างต่อเนื่องอาจจะเกิดการสะสมจนกลายเป็นมะเร็งตับในที่สุด ประโยชน์ของพริก 1 พริกมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอวัย
2
ช่วยให้อารมณ์ดีทำให้ร่างกายสร้างสารเอนดอร์ฟิน สารแห่งความสุข 3 ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น
ครับเมื่อรู้ประโยชน์แล้วนะครับ เราก็ ไปลงมือเพาะปลูกพริกกันเลยครับนะครับ เพื่อป้องกันมะเร็งครับ ไปเลยครับ
<coughs> วันนี้ก็จะมา เพาะ พริกนะครับ ก็ได้ พริกมาจากบ้านย่านะครับ ปีหนึ่งแล้ว ปีหนึ่งแล้วก็ กินไม่หมดนะครับ ก็เลยจะเอามาเพาะนะครับ ก็วิธีการง่ายๆเลยนะครับเมื่อพริกเก่าแล้วนะครับ ก็เอาเมล็ดพริกมา แล้วก็ ใช้กรรไกรหรือคัตเตอร์ก็ได้นะครับ ตัดข้างๆอย่าให้โดนเม็ดนะครับ แล้วก็แกะออกครับ แกะออกอย่างนี้นะครับ แกะออกได้เฉพาะเมล็ดนะครับ ได้เฉพาะเม็ดอย่างนี้ครับ นะครับ <coughs> ก็แกะมาหลายอันแล้วนะครับ ก็ได้แล้ว นี่ก็เราเลือกเอาเฉพาะเมล็ดพริกนะครับ อย่างเดียวนะครับอย่างอื่นไม่เอา <coughs> ก็เลือกเอาเม็ดที่ตัดง่ายๆ <coughs> ก็คือเม็ดใหญ่ๆนะครับ ฝักใหญ่ๆลูกใหญ่ๆนะครับ ตัดเอา แล้วก็แกะมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะเห็นเมล็ดพริกอย่างนี้นะครับ เยอะแยะมากมายนะจากอันเดียวนะผมคิดว่าก็ทั้งหมดเนี่ยถ้ามันขึ้นนะ กินไม่หมดแล้วครับก็เลยไม่ต้องทำเยอะ ก็ประมาณ10กว่าเมล็ด10กว่าฝักนะครับ10กว่าผลนะครับพริกนี่เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะ <coughs> นะครับก็ได้ เมล็ดมานะครับเฉพาะเมล็ดเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมา พักไว้พักใส่น้ำไว้1คืนนะครับโดยใช้น้ำประมาณครึ่งแก้วนี่นะครับแล้วก็เติมน้ำอุ่นลงไปอีก เท่ากันนะครับน้ำอุ่นนะครับเอามือจุ่มดู นะครับ ต้องไม่ร้อนนะครับก็แค่อุ่นนะครับแล้วเราก็จะใช้นะ <coughs> เอาเมล็ดนี้นะครับ ลงไป แช่ไว้นะครับ1คืนนะครับ1คืนก่อนแล้ว หลังจากนั้น เราค่อยเอามา เพาะใส่ <coughs> ก็เอามา ทำต่อนะครับ ก็หลังจากที่ใส่แล้วนะครับก็จะมีทั้งเม็ดจมและไม่จม นะครับเราก็ใช้ช้อนนะครับคนนิดนึง นะครับเราก็อยากให้จมทั้งทุกเม็ดนะครับ เพื่อให้น้ำซึมเข้าไปกระตุ้นการงอกนะครับ ทำไมต้องใช้น้ำอุ่นเพราะน้ำอุ่นเนี่ย จะสามารถ ละลาย เซลลูโลสบางส่วนที่อยู่ในเปลือกของเมล็ดนี่นะครับ ได้ทำให้น้ำเข้าไปได้ง่ายขึ้นนะครับได้ง่ายขึ้น น้ำอุ่นจะดีกว่านะครับ ถามว่าเอาไม่เอาน้ำอุ่นเอาน้ำธรรมดาได้ไหมได้ครับได้น้ำเย็นก็ได้แต่ว่าจะช้าจะเข้าไปช้าหน่อยนะครับ แต่น้ำอุ่นเนี่ยดีที่สุดนะดีที่สุดที่อุณหภูมิ37องศานะครับไม่เกินนี้นะครับ ก็ได้ก็ <coughs> เดี๋ยวเราจะแช่ไว้1คืน นะครับแล้วค่อย มาดูกันนะครับ เม็ดพริกที่ใส่ไว้1คืนแล้วนะครับ ก็ นะครับวันนี้ก็ จะ เอาลงปลูกในหลุมเลยนะครับนี่ก็คือแช่น้ำไว้จากนั้นก็มาใส่ผ้าไว้1คืน ก็คาดว่าใกล้จะเกิดแล้วนะ แล้วเราจะเอาเม็ดพริกเนี้ย ใส่ในหลุมเลยนะครับ มาดูหลุมก็คือหลุมนี้ครับได้เจาะไว้แล้ว ใส่นิดนึง ก็เจาะไว้ทั้งหมดกี่หลุมเนี่ยนับกันไม่ได้นี่กี่หลุม กี่หลุมทั้งหมดครับ นี่นะ ก็เป็นหลุมที่เตรียมไว้สำหรับปลูกพริก ได้ใช้เครื่องเจาะไว้ ก็จะเอาลง อันละ3 เม็ด 3-4 เม็ดนะครับ นี่นะครับลงไป ครับ ก็ลงไปเฉยๆไม่ต้องถมก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรดน้ำ หลังจากเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำนี่เป็นหลุมแรกมาดูหลุมถัดไป ก็คือหลุมนี้นะครับ ก็เราแต่งปากหลุมนิดนึง แล้วก็ ใส่ลงไป 3-4 เม็ดครับ เม็ดพริกมานะครับ 3-4 เม็ด เยอะเยอะกว่านั้นไม่เป็นไรนะครับก็ใส่ลงไปแล้วเกลี่ยๆพอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรดน้ำเสร็จก็จะใช้ได้แล้วครับ เอาละครับน่าจะ หลุมอื่นก็ทำประมาณนี้เดี๋ยวกันหมดนะครับ คือรถ อันนี้ คือปิด ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามชม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ